จุ่มลงแล้วก็เฮ็ดเท้าขึ้นมาแล้วบัดนี้
สบายดีมีสุขพี่น้องป้องป่ายสุขขู่สุขคนนะครับ วันนี้เราจะมาเกาะติดขอบสระเลยนะพี่น้อง วันนี้จะมาหาป่ากันนะพี่น้อง โอ้โหอีสานบ้านเฮาบ้านคำพีน้อยตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเรานะครับเนาะวันนี้ก็เกาะขอบสระเลยเลยพี่น้องปลาสดๆวันนี้จะมาลุ้นกันเนาะเพิ่นลงทั้งปลาดอกปลาดุกอ่าหลายปลานะแม่เนาะ
กุ้งหอยมีเบิด
กุ้งหอยเนาะครับเนาะ แบบธรรมชาติเบิ่งในบรรยากาศอีสานบ้านเฮาลมพัดวีวีเนาะพี่น้องเบิ่งในนี่นี่นี่โอ้โห เบิ่งในทงในแต่ก่อนนี่เหลืองอลามแต่นี่มันอ่าหน้าโคกหน้าขาวกันแล้วเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะจะมีวัวมีควายเนาะครับเพิ่นปล่อยเลี้ยงตรงเนี้ยเป็นอ่า ที่เพิ่นปล่อยงัวปล่อยควายได้บัดนี้เพราะว่าไม่มีข้าวเลยเนาะพี่น้องสุดยอดสุดโต่งอีหลีเนาะครับพี่น้องเนี่ยบรรยากาศโอ้โห วันนี้ รอบนี้รอบที่สามหมานบ่พี่น้องมาเบิ่งมาชมกันโอ้โห ปลาดุกนะครับนี่เบิ่งในพี่น้องดิ้นตับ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 เบิ่งในนี่อือหือปลาดุกนา สุดยอดเนี่ยเห็นบ่นี่บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องอืม เนี่ยเนี่ยมือโปรเฮาสิ หว่านแหได้แล้วบัดนี้ยายก็มารอลุ้นเพราะว่าตรงนี้จะมีกุ้งใครอยากสนใจอยากได้กุ้งนะครับเนาะ
หอย
ติดต่อมาได้เลยเนาะครับเนาะร้อยสองร้อยเพิ่นกับ เอาไว้ให้เลยเนาะสั่งได้เนาะ ที่อ่าแม่เบิ้มเนาะ
เบิ่ม
อืมเนี่ยบ้านกับพี่น้อยของเราสนใจนะครับ กุ้งหอยปูปลาหน้าเนี่ยมาได้เลยครับ ตรงนี้เบิ่งในบรรยากาศอีสานบ้านเฮาโอ้โหสุดโต่งเนาะพี่น้อง อืม เนี่ยลมพัดวีวีเบิ่งในนี่มีทั้งงัวมีทั้งควายเบิ่งในนี่อีสานบ้านเฮาเนี่ยอยู่แนวกินเนาะครับที่อีสานนอกเหนือจากที่เราจะขัวหอย เราก็จะมาตรงนี้มาสาเนาะครับพี่น้อง พามาเที่ยวมาชมเบิ่งในนี่ลุ้นกันเบิ่งนี่ปลาขอกปลาข้อก็มีนะพี่น้องเนี่ยปลา แบบปลาหน้าเลยครับบ่ได้ให้อาหงอาหารเลยแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะเนี่ย เนี่ยมือโปรกำลังสิหว่านแหเด้อพี่น้อง
คนได้ลง
ไม้มาให้หนึ่งว่า
อ้าว
โทรศัพท์เขาอะไร คือแม่พรมามันก็คิดว่าจะเลย
โอ้โหลุ้นกันนะครับพี่น้อง สุดยอดมากๆเลย
เยอะจัง
น้อง
ไหนไหนดู โอ้
โอ้
ย
ยพี่น้องสุดยอดมากๆเลยเนาะครับมาปลดป่าซอยกันพี่น้องโอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับ
โดนเลย เก็บลงคลอง
สุดยอดของกระมี่พี่น้องบัดนี้
อ่าจับให้
อ่ะถุงมือแล้วป่านนี้จับให้
สุดยอด
ย่อยกับไปเลยเนาะ
นั่นจับ แล้วจับก็ได้นี่เอายกให้เอา
จับเลยบ่ มาสิยกให้ อย่าง
นี่คือการวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาโอ้โหหมานคักหมานแน่พี่น้องเบิ่งได้นี่
หมาน
ป่า เนี่ย
เบิ่งยายสิเอานี่
สนใจเนาะครับเนาะบ้านคำพีน้อยตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนาะครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาสุดโต่งมากๆเลยเบิ่งได้นี่
บ่รู้จักโอ้ให้มัน
ขอบ สะเลยพี่น้องแนวอยู่ในกินที่อีสาน ตอนนี้ก็ ประมาณ สี่โมงกว่าๆเนาะครับเนาะเพื่อก็เริ่มไล่งงไล่งัวไล่ควายกลับบ้านกลับซองเลยนะพี่น้อง แต่ละผู้แต่ละคนเบิ่งแน่ฟินบรรยากาศเนาะครับลมพัดวีวีเนาะ สุดยอดมากๆเลยนะพี่น้อง
เก้าเดี๋ยว
อืม อือหือ
ห่านเอาอีกแล้ว เออดีตกเดี๋ยวดอกดีแล้ว
อืม
เห็นมันออกมันจะยัง
สุดยอดมากๆ
หูมันนี่แหละ เทหูมันนี่
อันนี้ก็ปดป่าเนาะครับ สุดยอดบัดนี้บ่าวแอดขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไป บุญยุสุขำรุ่งเรืองเรืองเรื่องสุขุสุคนนะครับเนาะไปแล้วเด้อไปหาแนวอยู่ในกิน เอาป่าเมื่อเฮ็ดกินกันเด้อพี่น้อง